โอ้ย เป็นตาซังแต่เพิ่นย้านฝน
ไปนั่งตั้งสนมันเถอะ
ใครจะเจียว
นั่ง นั่งด้วย
อันนี้นะ เอาของใหม่ไปเลยต่อ
เตียงเดียว เตียงเดียว ให้แม่กินแก้วเลย มันดูดเนาะ อันตัวมันเป็นหนามน่ะ มันมักดูดมือเฮา เมื่อวานนี้ไปเอาลูกฮวกจนเกือบขาดพี่น้องเลย เดี๋ยวเราสิบอกให้ฟังพี่น้อง นาตัวนี้นะ เขาเจ้าว่าอยากขาย 100,000 บาท เห็นบ่ ตัวนี้มันติดกับฮ่องไปเลย นี่ บ่ฮอดเฮกตาร์หนึ่ง ก็แพงอยู่ เพราะว่าเด้มันความกว้างความยาวมัน ถามว่าใส่ส่ำกับไฮ่ใหญ่บ่ บ่ส่ำพี่น้อง ไฮ่ใหญ่นี่สิใหญ่กว่า แต่ว่าไฮ่นี่ก็ซื้อสองเทื่อคือกัน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อดำนามื้อสุดท้ายแล้วเด้อทุกคน แล้วก็มื้อจ้างมื้อสุดท้ายเลย บ่แม่นแล้วเด้อพี่น้อง น้ำเบิด เบิดมื้อสุดท้ายเลย <laughs> ตอนนี้เป็นความแห้งแล้งกับความร้อนมาเยือนเลยพี่น้อง เบิ่งแน่เหื่ออาบเบิดเลยนี่นะ มื้อนี้เนาะ รัฐจ้างดำนากับหลกกล้าพี่น้อง วันละ 220 บาท ผู้อื่นจ้างเป็นมัด แต่รัฐจ้างเป็นมื้อ เพราะว่านารัฐกล้ามันหลกยาก มื้อนี้มาหลายพี่น้อง คนงามนะมาหลายพอสมควรเลย <laughs> สมควร คนละหลกกล้านะคือสิมีแต่หมู่อีแม่เนาะ แต่ว่าคนดำนาเนี่ยนะสิมีน้องๆแน่ ไป เดี๋ยวพี่น้อง รัฐพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ บอกได้เลยว่ามื้อนี้นะ เอาเลย เพราะว่าที่จ้างหลายคนนะ เขาบ่มีน้ำเด้พี่น้อง เขาก็เลยมา ถ้ามีน้ำเขาบ่มาดอก และอีกอย่างหนึ่งรัฐเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาหักโหมหลายโพด คือเฮ็ดเวียกอันหลายเกินไป เฮาหลกกล้า จ้างคนดำนา คนเขาบ่ได้ดำนา คนเขาบ่ได้หลกหั้นนะ มีแต่เฮาหลกเองกับสาวแปร แล้วก็น้องไผ่ แบบ โอ้ แต่ละคนนี่สู้จนบ่ไหวพี่น้อง รัฐก็เลยว่าหยุดจ้างมื้อนี้ แต่ว่าเขาอยากให้จ้าง รัฐก็เลยว่าโอเค ซั่นคันอยากให้จ้างมาเองโลด เพราะว่ารัฐว่ารัฐสิหยุดก่อนมื้อนี้นะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวรัฐสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ เหื่อบ่แม่นน้ำตา ไป ข้อยฮ้อน <laughs> อันนี้คือทีมหลกกล้าเนาะพี่น้อง อีแม่เป็นผู้มัด สอง สี่ ห้าคน ห้าคนหลกกล้า คือสิพออยู่ดอกรัฐคิดว่า ไป บัดนี้รัฐสิไปดำนาบัดนี้ ดีใจเนาะ ไฮ่ใหญ่ เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ที่ว่าสิแล้วเนาะ ไฮ่นี่นะกะปูสิมักกินที่สุดเลยพี่น้อง กะปูหลาย ปลาหลาย กบหลาย ไฮ่นี่นะบอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์ ข้าวก็ได้หลาย สังเกตเนาะ ทีมงานดำนา ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปดำนาก่อน ไป มาเบิ่งพี่น้อง
มาบ่ม่วน
มื้อนี้นะกล้านะบอกได้เลยว่าบ่เมื่อยหลกนะ เพราะว่ามีผู้สาวใหญ่หลกแล้ว ส่วนผู้สาวน้อยก็มาดำนาเนาะพี่น้อง มาเด้อผู้บ่าวมาดำนาซอยผู้สาวเนาะ มื้อนี้ก็สิมีผู้สาวหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอัดหน้าอัดตา ความงามยังอยู่ทางในเนาะ <laughs> เพราะว่ามันฮ้อนแดดเด้ คนอื่นมาดำนะเฮาจ้าง แต่บัดเฮาดำนะไผสิจ้างอะมัน โอ้ บ่ก็สิจ้างเฮาบ่
หามื้อ 50 บาท
นาก็บ่ได้แข็ง พอดีดำ แต่ว่าน้ำอยู่เพียงหัวเข่า กล้านะบ่ซ้ำเพียงหัวเข่า คนงามนี่พี่น้องตั้งใจเฮ็ดเวียกขนาดเลย บ่มีไผปากจักคน
เจ้าของนา
ว่าตั้งใจเฮ็ดเวียก อันนี้คนงานจนบ่ปาก
เจ้าของนาเว้ากวน
จับมาเบิ่งดู
ไปแล้ว
อึ๊บ เออ
กล้ามันใหญ่เนาะ ใส่กระตารถมันสิยัง
เอาใส่บ่ได้ ที่มันหนีบ เออ กะปูหนีบมือ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง บอกได้เลยว่า
นี่บอกบอล
ข่อยออกก่อนนะ ข่อยบ่แล้ว
เราแล้ว เราแล้ว
เรามาแล้วบ่แล้ว ค่อยมาแล้วแล้วเด่น
แล้วเพิ่นแก้นี่
ไปเถิดเนี่ยก่อนเถิงเลย
ค่อยมาแต่วานแล้วแต่วานบ่จัก เอาแม่เจ้ามานั่นแล้วแต่เมื่อวานนี่พุ่น
เนาะ ค่อยมาเขาแล้ว
3 มื้อไฮ่เดียวนี่
ค่อยมามื้อนี้เบิดแล้วเซ้ย
3 มื้อแล้ว มาแต่มื้อทำอิฐเนาะ บ่ฮอดบ่อันบ่กุ้งเฮกตาร์หนึ่งนี่
ฮอดแหละ
เฮกตาร์หนึ่งเนาะ
ฮอดเฮกตาร์ กายเฮกตาร์นะ
กายเฮกตาร์อีก
โอ้ หลายกว่านาข่อย
เออ โถพี่น้อง แนมไปทางพุ่นจนน้อย ฮะ
3 มื้อ
3 มื้อจ้างคนหกคนเจ็ดคน เฮกตาร์ปลายแล้ววะ แต่ว่าต้นนั้นบ่แม่นนารัฐเด้อ เฮกตาร์หนึ่งกะประมาณ 100 เมตรมณฑลนี่แหละพี่น้อง ลาวว่าเฮกตาร์หนึ่ง รัฐบ่ฮู้ดอกเฮกตาร์ 100 เมตรเท่าใด 100 เมตรมณฑลเนาะ ไฮ่นี้ไฮ่ใหญ่ แต่ว่า ปีกายนี่จ้างรถอันน่ะแทรกเตอร์มากวดเนาะ แล้วคิดว่ามันสิเพียงกันพี่น้อง แทรกเตอร์กวดนี่ก็ยังบ่เพียงกัน เห็นบ่วางกลางมันเป็นโนนสูงขึ้นอยู่ แต่บ่อนนี้เห็นบ่เป็นหนอง มันบ่อยากเพียงกัน ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นแต่ดำนาแล้วสภาพ ส่ำอาบน้ำเลย มื้อนี้นะเป็นหยังที่ฮ้อนจัดที่สุดเลย คันฝนตกนี่สิตกแฮง ลัดคิดว่า เพราะว่ามันอากาศฮ้อน <laughs> ให้ถ้วย แม่นรถสาวแปรอยู่ บ่แม่น แม่น บ่แม่น นั่งถ่าคนมาแต่ตลาด แม่น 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 เย้ น้องไปตลาดมาไวอีหลี โอ้ อันนี้คือปากท้องนะ ฝากไว้นำสาวแปรเบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซื้อมาหลายอย่างอยู่บ่จักแน่ จนบ่ปาก
เก่งว่ะเจ๊ เจ๊เก่งว่ะ
เก่งนะ เคยได้กินนำ เพิ่นเขิน เขาเจ้านั่งถ่ากินข้าว หลานน่ะเขินไว้ถ่าแล้ว เอ้า มีหาบ่หอยพุ่น อันนี้ของแถมบ่ ป้า พี่น้อง ตามสั่งเลย ตามคำขอเลย
อันนั้นแปลกๆนะ
เขาเจ้าบอกไว้
เขาบ่เคยกินบักหอยคาง ลองกิน
ฮะ
เขาบ่เคยกินบักหอยคาง คิดว่าเขากินลองเบิ่ง
เฮาก็บ่เคย เคยกินเทื่อหนึ่งหอยคาง คันหอยแครงเคยกิน โลเท่าใดไปหอยแครง 40,000 กีบ เออ
2 โล
มันบ่อยากสดดอกเนาะ
บ่ได้ ติงเด้
ติงบ่
เออ มามันตายบ่
อยู่บ้านเฮาบ่มีทะเล โลละ 40,000 อันนี้จักโล
อันละสอง อันนั้นโล
80,000
โลหนึ่งแล้วติง
เออ 40,000 ก็ประมาณ 80 บาทปลายๆเนาะ อันนี้ปลาหมึกโลละ 70,000 โลละ 100 ปลาย บ่จักแสนบัดนี้
พันปลาย
เป็นพันปลาย พันกว่าบาท พันเท่าใดวะ
1,200,000
1,400 1,400 บาท 400 กว่าบาท <laughs> 1,400 กว่าบาท
อันนั้น
เจ้าแปรจัดเต็มเลย มันบ่งามเนาะกุ้ง ปลา ถ้ามันหลายโพดเฮาก็เอาไว้กินเฮาก็ได้ ปลาจักโตเนาะ
ปลาสองชุดกับตัวหนึ่ง
เออ โอเคปะ นี่คือเครื่องผลิตน้ำเนาะ เขาเอิ้นว่าคันโยก หรือว่ากอก หอยแครงนี่เป็นหยังที่ล้างยากที่สุดเลยสำหรับลัด มันเหม็นอยู่ไป ให้เอ้ยนายนะ
อ้าว
โอเคอยู่บ่ มันคือโพงลงหลัง ลุงปลาหมึกใหญ่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ปลาหมึก เขาเจ้าติดใจปลาหมึก
คือว่าตอนเฮาจับเบิ่งมันเป็นแนวนี้ มันเฮ็ดนี่
เมื่อวานนี่ไปเอาลูกฮวกจนเกือบขาดพี่น้องเลย
เส้นใดก็แบบ
คือสิบ่ยากดอกเพราะว่ามันเป็นหมักหอยแครงแล้วก็เป็นปลาหมึกกับกุ้งเนาะพี่น้องคันเป็นไก่น่ะมันนานเปื่อยแล้วก็เลยแบบต้มใส่ฟืนหม้อดำบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องว่าแต่เฮาได้กินเพราะว่าช่วงดำนาเนี่ยบ่มีหยังพิถีพิถันหลายมากมายมันเมื่อยกับ
ให้ไม่ถามกินน้ำ
บรรยากาศมันเขาเอิ้นว่าหยังก็เวลามันจำกัดหั้นนะ คันเฮากินแล้วก็ พอดีฮอดบ่าย 2ก็พอดีลงหั้นนะ ผู้ที่มาซอยดำนาเฮาคุมื้อ มีมาใหม่เพิ่มผู้หนึ่ง จักคนบ่สองเด้เนาะ สองคน เพิ่มสองคน
เจ้าก็คือหัวของ
ปลาติโตพี่น้อง กุ้งโลหนึ่งปลาหมึกสองบ่ หอยโลหนึ่งปลาหมึกสองบ่ไป ตามใจ ตามใจคนงามพี่น้องเพิ่นอยากกินอาหารทะเลก็เลยซื้อเนาะ โพดแล้วเด้พี่น้องได้กินแล้วเด้บัดนี้ อันนี้คือต้มปลาหมึกเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาหมึกนี่มาจากประเทศใดเนาะน่าจะเป็นเวียดนามแม่นบ่เพราะว่าอยู่ลาวรัฐลาวเราบ่มีน้ำทะเลเด้ อันนี้น่ะปลาหมึกมันสิแซ่บกว่าหมู่ ปลาหมึกตัวยาวๆเนาะร้านบ่มักร้านมักปลาหมึกตัวอันนี้เขาบ่ฮู้ว่าปลาหมึกหยังเนาะพี่น้องเด้นี่ คล้ายๆคือเอเลี่ยนนี่เนาะแต่ว่าแซ่บ <laughs> อีหลี เขาเห็นเขาไปเกาะเอาอยู่แถวขี้หินน่ะตัวบักใหญ่หนึ่ง แล้วบ่ฮู้ว่ามันอยู่บ่อนใดของเกาะอีหยังนี่นะมันแซ่บปลาหมึกอันนี้นะกะโตนี่สิมอมแมมน่ะจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าลัดขึ้นแต่ดำนาแล้วบ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเฮ็ดแนวกินเลย คือเวลามันจำกัดก็บ่เป็นหยังพี่น้องกินข้าวแล้ว เรียบร้อยเบิดพุ่นแหละมื้อแลงอาบน้ำจังนอนเขาเจ้าสิกินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เขาหิวข้าว
ตำมะฮุ่ง
ที่ตามมาหู
ตำมะฮุ่งแล้วทางนี้นะ
พักเนี่ยใส่
เสื้อตำบักหุ่ง
เด้อแม่
เป็นตาแซ่บนี่แต่
มาให้ลุงเอาตำมะฮุ่งเดี๋ยวก็เพชรแม่ให้ลุงน้ำค่ะ
เบิ่งไก่ด้วยตำบักหุ่งเลย
แม่ให้ลุงแน่
แบ่งสิ
ลุงเรานั่งผู้เดียวนี่ใช้ถ้วยนี่แบ่งเพราะเราแน่
ได้ตำหุ่ง
มามา
เราก็ยักยุบก่อนแล้วว่า
เขาอีแม่เล่าตำนานว่าเจ้ากินตำบักหุ่งแซ่บ สมแม่เล่าเด้พี่น้องเล่าว่ามักพริกมักเขือ
แซ่บแบบนี้
อันน่ะมักเล่นอีหยังบ่ได้หยังเราคุยจนเบิด
ใช้ผักมาให้ลุงแน่ ถ้วยนี่ เออไปเอาไปแต่เรานั่งผู้เดียวแล้วผม
ไปแล้ว ไปแล้วไหม
เนี่ยเอาผักนั่นเอาไปผัก
แบ่งให้ บ่ต้องแบ่งก็อย่างเด้อ
เด้อเราจะอันนี้ลูกซิมเบิ่ง
ใครอยาก
อย่าเพชรอย่าซี
อีพ่อนี่สิกินตำบักหุ่งนะ
ยุบเลยว่า มาเด้อมาแอบมาเด้อ
บ่กิน เราบ่กิน
โอ้
ถามลูกสาวนี่
พอแล้วบ่กินบ่
เราบ่กิน
เออมาตายที่ยุบก็บ่กิน
กินเฮา ไปเด้บ่กินไปจะเข้ากล้องเสร็จแล้วพักนี่
กินกินนะอันช่วยสั่งเที่ยงตัวนั้น
เอามาฮะ
นี่คืองูเหลือมนี่ ปงกัน อึบ ฮอด เราพี่น้องซอยปลาหมึกก่อน เฮ็ดหลายอย่างก็บ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็แซ่บอยู่ ตอนปลาหมึกกันงูเหลือมมันยังบ่ได้ซอยอยู่
ได้บ่โซ่มันจะ
มีใครได้
จงไว้แล้วนะพี่
เออ จงให้เราไปว่าหั่นแหละพอแล้ว
จงให้มันหน่อยมันเป็นน้ำ
ยังบ่ได้เบิดแต่คนงาน
เรากินหลาย
หลายคนแห่ง
ข่าวเด้อ
ตายแล้วบาด
อีหยัง
เหม็น
เออเหม็น
เราไปสั่ง
ลมมันแปรปรวนเนาะ
เขี่ยไปคนทำปุกเขี่ยไป
บ่มันไปแล้วเด้มันไปแล้ว
ไปเลยมามามัน
ให้มันมาเนาะ
คือเก่าคนจะตกมันเป็นเลยเลยเอาอย่าง
จึงเอาบ่แนวหามา
กินอยู่ลูกโอ้ย
นั่งเนาะ
มาเด้อกินข้าว
ไปบ่ได้
ข่าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินข้าว
เพื่อนเตียงมาเร็วเร็วเขาเร็ว
พาพี่เด้อ
น้องจะเพิ่นดำหน้าแล้วเพิ่นก็เมื่อ
คนโบราณแล้ว
พาพี่ก็กินด้วยกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้
เออแม่ทางนี้ก็ได้
อ มีแต่พี่น้องบ้านนาอุดมไซเบิดเลย
เด้อกินข้าวเด้อ อย่าไล่อ่านไล่ยัง
แนว
ทุกคนบ่เออไล่ยางกินได้ยางกำลังกิน
มีน้ำสิไปใส่
ล้นเด้อบัดเนี่ย
มันคือเด้งแต่บ่
หาแม่อะไร
มันเป็นแบบกรึบๆเลยนี่ มันก็
อยาก
ไปนั่งตั้งสนมันเถอะ
ใครจะเจียว
นั่งนั่งด้วย
มันแน่นะ
อีหยังน่ะ
เอาของใหม่ไปเลยต่อ
เตียงเดืองเตียงเดืองเจ้าขึ้นนั่งน้อย
บ่ได้กินกับบ่ได้เป็น
นั่งอะไรบ่ดังนั้น
ปลาหมึกเด้อหาขายปลาหมึกกันเดี๋ยวไปหาขายปลาหมึกกันพี่น้อง
ฮบมาพินอะไร
เบิ่งจองไปใส่บ่กัน
นั่งได้ดิ
นั่งเลยบ่ได้นั่ง
เจ้าลูกลูกใหม่นั่งใหม่
นั่ง
เรียกภูมิอยู่ในหมอตอนนั้นมันวนอยู่ในหมอตอนนั้น
เอ้ยที่มาแล้วมัน
แต่มาหุ่งไปเที่ยงไปบ้านฉัน
ขึ้นมาดิ
จะเอาลงกลางกลางเลย
ขึ้นนะเวลาขึ้น
เอาเด้อปลาหมึกเด้อ
ลงมาเลยแล้วเพลงกับกุ้งคือบัวมาไหม
สิมาอยู่
จงไว้เลยเข้ามาน้ำล้างกิน
เมืองใดก็เห็นเราอยู่เรา
เป็นอะไรมีแต่อาหารทะเลมัน
แซ่บแซ่บอาหารกินหลายอย่างหลายแนว
ค่ำอยู่
จะผับยังอะไรกินได้ เดี๋ยวเขาเองกินแล้วกัน
หอยกุ้งปลาหมึก
สีมันเท่านี้หอยแครงได้
ไปพ่อพี่น้องกินข้าวปลาตอนนี้ก็เราจะไปล้างมือกันเชียวตามได้วันนี้แล้วลงมากินอยู่ตารางเทิงเทียงนะมันห่อนแหงพี่น้องกินข้าวหาบ่อิ่ม
มาตลาด
เขาเลยยกมาตาราง เอ้า ยังมีเด็กหน่อยนั่งกินข้าวอยู่โอ้ย กินหำหมักหอยระวังมันคาคอเด้อ
เด็กหน่อยของใด
สลัดซุมื้อนี่ก็ใหญ่ย้อนหน่อไม้เนาะแปะเนาะ ก็ยังหาอยู่เด้ ดำนาไวก็ย้อนกินหน่อไม้หลาย ถามอีพ่อแล้วบ่ปากแล้วพ่อ อีพ่อแล้วบ่มักหน่อไม้พี่น้อง แล้วเป็นอีหยังที่แบบปฏิเสธที่สุด แกงหน่อไม้จักแม่นจักเทื่อ แล้วจ้ำกินแต่น้ำมันแม่นบ่พ่อ ผู้ชายเฮือนลัดอะสิบ่มักหน่อไม้ปานใด โดยเฉพาะบ่เกาะมักอยู่เกาะ
บ่มักหน่อไม้
มันเป็นอะไรอะ รสชาติแบบ
มันกินคือแนวกินบ่มีแฮง
เออ มันเป็นผักเนาะ
คันแกงใส่อันเห็ดเฟืองก็สิกินแต่เห็ดเฟือง
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าหน่อไม้น่ะแนวไปบ่ได้ ก็แม่นแล้วพี่น้อง มันบ่มีแข้งมีขาเนาะ แต่ว่าเห็ดก็มีแข้งมีขา แต่ก็ยังไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวลัดสิขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ เพราะว่ามันสิสวยแล้ว จักหน่อยเขาเจ้าสิลงดำนาปะ มันสิแล้วแล้ว จั่งเขาดำปะ ให้มันเป็นพาข้าวแซ่บเนาะพี่น้อง บ่ถ่ายเอาหน้าเพิ่นก็ย้านเพิ่นละอาย <laughs> แจ่วตัวนั้นคือเข้มข้นแท้ อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่าเมี่ยงปลาเนาะ หรือว่าพันนั่นแหละ แซ่บ ส่วนหลายอาหารแบบนี้แม่ญิงมัก แต่ว่าผู้ชายก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ไฮ่ น่าสิเป็นไฮ่สุดท้ายของมื้อนี้เนาะ ไฮ่เติบเด้ ตัวนี้ก็ แล้วก็ไฮ่นั่น มีอยู่สองไฮ่เนาะ แต่ว่ามื้อแลงนี่คนหลายพี่น้อง ถ้าเบิ่งรถ เพราะว่าบ่ได้หลกกล้า กล้ามันพอแล้ว คันหลกก็บ่มีบ่อนดำเดี๋ยวบัดนี้นะ น้ำมันเบิดแต่ส่ำนี้ โอ้ ยังผู้หนึ่งเด้เนาะ จอก ลืม ประมาณ 10 ปลายคนพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่ เพราะว่าเขาบ่ได้หลกกล้าแล้วเด้ แม่ ตัวนี้นะเขาอยากขาย 100,000 เลยเนาะแม่เนาะ แม่นบ่ อันนี้บอกเขาอยากขาย 100,000 นะ ไฮ่หนึ่งนี้นี่ 100,000 ลงดำนาก่อนพี่น้อง ยามมื้อแลงคนหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ยังเหลืออยู่สองคนพี่น้อง 14 14 แม่นบ่ ตัวเพลงมาละมา ประมาณ 14 คนพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดค่ำหรือบ่ บางเทื่อก็อาจสิฮอดเนาะ คือยามมื้อแลงนี่คนหลาย เพราะว่าบ่ได้อันน่ะ ให้เขาเจ้าหลกกล้าแล้ว เพราะว่ามันบ่มีบ่อนดำแล้ว นามีแต่สองไฮ่นี่ ยามมื้อแลงนะ เพราะว่าไฮ่ใหญ่ดำแล้วเบิดแล้ว บ่เป็นหยังพี่น้อง จ้างให้มันถึงที่สุดเลย <laughs> มื้ออื่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง แข็งอยู่ อันนี้บ่แม่นนาลัดเด้พี่น้อง เป็นนาเขาเจ้า นาเพิ่นที่ขายนาให้ เขาเจ้าอยากขายให้บ่อนนี้กะ มันติดกัน แต่ว่าบ่มีปัญญาซื้อ อันนี้คือ 100,000 บาทเลยพี่น้อง บริเวณตอนนี้เบิดเลย แล้วทางลุ่มนี่ก็ซื้อสองเทื่อ พี่ว่าพี่ ไปแปลไปหยังบ่ สบาย ไปแปลไปหยัง ไปแปลไปหยัง ฮะ ลงมาแม่ตากล้อง
อืม
ฮะ พ่อยังแม่
พอ อันนี้ก็บ่เบิดนี่นะ พวกยังหลายอยู่ทางหลังนะกะ
อันบ่พอไปลก
พอ พอ พอ
มาเด้อทุกคน มาดำนา กล้าสองคู่ คนน่ะมาหลายเด้ ผู้ทางพุ้นก็มี ลัดมาตามป่าก็มี อ๋อ ติโท คนงานหลายอีหลีมื้อนี้นะ มาตามป่าตามดงพี่น้องเอ้ย เวลาดำนาแต่ละปีก็อยากได้คนหลายๆแบบนี้อยู่พี่น้อง แต่ว่ายามกินข้าวนี่บ่ปานใดเนาะ กินข้าวขี้คร้านล้างถ้วยมันเปื่อย เว้นอยู่หั่นละห้ามจักชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ ได้ลูกไผ่แล้ว
ดำแล้วก็อย่ามาหอดแมลง
อะไรมันซักลงแล้ว
มันตาย ม่วนนี่เนาะ ดำนาหลายคน แต่ว่าเรื่องหยังก็เป็นตาพัง ดำก็บ่เมื่อยนะ
ดำบ่เมื่อยได้หลายคนนะ ว่าไปนำดำไปนำก็บ่เมื่อย
ปาด ฝนนะพี่น้อง ตกละ ตกค่อยๆ ตกแดด ฝนยังคือตกแดด <laughs> ฝนเม็ดบักใหญ่หนึ่งนะพี่น้อง ฝนตกแล้ว <laughs> สูบน้ำดำแล้ว แล้วฝนตกพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยากหัว เดี๋ยวเราใช้เบิ่งมอเตอร์น้ำ เดี๋ยวนี้ <laughs> สูบน้ำดำแล้วฝนตกหำ โอ้ย เป็นตาซังแต่มันย่านฝน ฝนตกหำ แฮงเด้อพี่น้องเอ้ย เปียกสมใจดิ นี่จั่งเอิ้นว่าดำนาตากฝน แน่ เซาแล้วบ่จัก แล้วแล้วพี่น้อง <laughs> บรรยากาศคนดำนาหลายๆคน ดนๆได้เห็นเทื่อหนึ่ง เรียบร้อย ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง ฝนตกมาแล้วมันเซาเบิดแล้วพี่น้อง จักไปทางใดเบิด ฝนบ่แฮงปานใดซ้ำ กาลงมาแล้วมันเหลือ คนที่มาดำนานะพี่น้อง เดี๋ยวเราสินับเบิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 คนเนาะ นอกนั้นก็คือคนในเฮือนรัดเอง ป้า ลาวคือดำถี่แท้ กะปูมันสิไปได้อยู่บ่ฮะ <laughs> ลาวดำให้กามันเบิด มันมีปลาเลยเนาะ มันคือหวง หวงกะปู
เป็นเบิดแน่ลุงโหลนเนาะ เห็นก็ว่า
มันกินเขา มันกัดเขา อะไรดอง มันอยู่ตามแคมมันกะปู จะเอาบ่ ให้แล้วนะ จะใส่กันถุงยางกะปูมันสิบ่กัดขาดเบิด
บ่ฮู้คือกัน ใส่ขาดลูก หลาย
หลายกะปูปีนี้
โอ้ย แซ่บ
มันมันเลย ใส่เบิ่งดูของเรา <laughs> งมแป๊บเดียวนี่
เออ
บ๊ายบาย เมือเบิดแล้ว เอ้า ย่างเมือหมดแล้วเนาะ ป้า
ว่าให้มาส่งบ่ คนละ 50 บาท
<laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อ สำคัญที่สุดก็คือขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้สาวรัดและก็ครอบครัวในช่วงดำนาพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่บ้านรัดนะ หลายคนก็บ่ได้ดำนาเนาะ เพราะว่าน้ำมันเบิด ฝนบ่ตกเด้พี่น้อง ก็เลยแบบได้พักผ่อน รัดก็มีแต่ถ้ามื้อใดฝนตกก็คือดำมื้อนั้นเลยพี่น้อง ตอนนี้ดำไปแล้ว 60% เนาะ เหลืออีกประมาณ 40% จ้างคนดำนานะพี่น้อง ประมาณ 4 หรือ 5 มื้อนี่แหละ ประมาณนี้แหละ แต่เต็มที่นะ 4 มื้อ มื้อละ 220 บาท จ้างหกคนเนาะ แต่ว่ามื้อสุดท้ายนี่หลายพี่น้อง 10 กว่าคน ก็ไล่เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิดเท่าใด แต่ว่าซื้อแนวกินนะเบิดมื้อละ 1,000 บาท บอกได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงแต่ข้าวคาบเที่ยง คาบเที่ยงก็คือมื้อเที่ยงเนาะ มื้อเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ถือว่าเป็นบรรยากาศดำนาที่ว่าม่วนพี่น้อง ดำหลายคนมันบ่เมื่อย ไปแล้วเด้อทุกคน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย